อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซียะตะวัลลัศศอลิฮีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัศศอลิมีน อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูสนาตักวาฮาซักกีฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในการหยิบยกหนังสือตำราเล่มหนึ่งในการอธิบายในการพูดถึงในการนำเก็บความรู้ต่างๆในหนังสือตำราที่มีชื่อว่าอัดดุรูซุนเยามียะห์ มินัสซุนะนีวัลอะห์กามิชชะรอียะห์ เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมบทเรียนต่างๆในแต่ละวันโดยอ้างอิงแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และพูดถึงบทบัญญัติต่างๆที่มีอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านรวบรวมทั้งหมดสามร้อยสามสิบบทเรียนด้วยกันเพื่อเป็นการอ่านให้แก่บรรดาผู้ที่มาละหมาด เพื่อที่จะเป็นการศึกษาแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุนนะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นแบบอย่างเอาไว้วันนี้เราเข้าสู่ใน ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพูดถึงในเรื่องของชีริกต่างๆการตั้งภาคีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโอ้อวดและประเด็นอื่นๆอีกมากมายก็ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในสาระประเด็นบทเรียนที่สิบแปดในหัวข้อนั่นก็คือฮุกมของการแขวนเครื่องรางของขลังต่างๆโดยตั้งหัวข้อนั่นก็คือฮุกมุตะลีกิตตะมาอิม ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประเด็นเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นประเด็น ที่บรรดานักวิชาการได้พูดถึงในเรื่องของชีริก ที่มาจากสาเหตุต่างๆในการยึดโดยที่ไม่มีหลักฐานยืนยันจากอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยนำหลักความเชื่อโดยเชื่อกับสาเหตุต่างๆที่ไม่ใช่สาเหตุโดยแท้จริง ที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีโองการหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงอัลลอฮฺผู้ทรง ให้ผู้ทรง ปลดเปลื้อง อันตรายต่างๆหรือความทุกข์ยากต่างๆพระองค์ผู้ทรงให้คุณต่างๆให้ประโยชน์ แก่ผู้ใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ดังนั้นอัลลอฮฺผู้ทรงให้คุณและให้โทษ ด้วยกับตัวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺได้กล่าวว่ากุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด อาฟารอไอตุมมาตะดะอูนะมินดูนิลลาห์ พวกท่านทั้งหลาย จงบอกฉันมาสิ สิ่งที่พวกท่านทั้งหลายนั้น ได้วิงวอนขออื่นจากอัลลอฮ์ อินอารอดานีอัลลอฮุบิดุรริน ฮันฮุนนกาชิฟาตุดุริฮี หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้ฉันพบเจอ กับความทุกข์ยากกับอันตราย สิ่งเหล่านี้สิ่งที่พวกท่านทั้งหลาย ได้เคารพอิบาดะห์ ได้ขอวิงวอน มันจะปลดเปลื้อง ความทุกข์ยากต่างๆ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดได้หรือไม่ เอาอารอดานี บิเราะห์มะตินฮันฮุนนะมุมซีกาตุบิเราะห์มะติ หรือ หากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ให้ฉันพบกับความเมตตาประสบกับความเมตตา จะมีสิ่งใดเล่าที่จะมายับยั้งหรือขัดขวางในความเมตตาของพระองค์ กุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดฮัสบียัลลอฮ์ อัลลอฮ์เท่านั้นผู้ทรงพอเพียง สำหรับฉันอะลัยฮิยะตะวักกะลุลมุตะวักกิลูน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดาผู้ที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์ จงมอบหมายต่อพระองค์ นี่คือโองการหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นโองการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ พูดถึง อำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์นั้นผู้ทรงให้คุณและให้โทษ ไม่มีใครที่จะหยุดยั้ง และไม่มีใครที่จะให้คุณ แก่คนอื่นได้เว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีใครที่จะมาปลดเปลื้อง หากอัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยประสบพบเจอกับความยากลำบาก และไม่มีใครที่มายับยั้งหรือขัดขวาง หากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คุณแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดไม่ว่าจะเป็นความเมตตาความกรุณาปัจจัยยังชีพต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงให้กับพวงบ่าวของพระองค์ โองการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยู่ในซูเราะตุสซุมัรโองการที่สามสิบแปดลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดถึงอะไรให้เรานั้นมอบหมายต่ออัลลอฮ์ให้เรานั้นอย่าได้จมปักอยู่กับสาเหตุต่างๆที่เป็นสิ่งถูกสร้างแต่ให้เรานั้น มอบหมายต่ออัลลอฮ์ เอาใจผูกติดกับผู้สร้างสาเหตุนั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอุกบะห์บินอามิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันตะอัลละกะตะมีมะตันฟะลาอะตัมมัลลอฮุละฮู อัครญะฮูอะห์มัด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าใครก็ตาม ที่เอาหัวใจผูกติดกับ เครื่องรางของขลัง อัลลอฮ์จะไม่ทำให้เขานั้นลุล่วง และประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดรหัสหะดีษหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสอง และมีสายรายงาน หนึ่งที่กล่าวว่ามันตะอัลละกะตะมีมะตันฟะกอดอัชรักใครก็ตาม ที่เชื่อ เครื่องรางของขลังต่างๆเท่ากับว่าเขานั้นได้ตั้งภาคีต่อพระองค์แล้ว หะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นหะดีษ ที่ท่านอัลบานีได้กล่าวว่าเป็นหะดีษที่ถูกต้องอยู่ในหนังสืออัศศอฮีฮะห์ รหัสหะดีษสี่เก้าสอง ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทหนึ่งที่พูดถึงอะไร อันตรายของการนำหัวใจไปยึดติดกับสาเหตุต่างๆอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่มีรายงานจากท่านอับดุลลาห์ บินอุกัยมท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามันตะอัลละกะชัยอันวุกิละอิลัยฮิใครก็ตามที่เอาหัวใจยึดกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด สิ่งเหล่านั้น ก็จะเป็น เพื่อนสหายแก่เขา อัลลอฮ์ก็จะนำสิ่งเหล่านั้น ถูกมอบหมายให้แก่เขา หมายถึงว่า มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีหมานในคราวก่อนเราได้พูดถึงใครก็ตาม ที่หวัง ไม่ว่าคุณหรือโทษ จากสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์จะปล่อยวาง ให้ผู้ที่วิงวอนหรือมอบหมาย ไปขอการตอบแทนจากสิ่งเหล่านั้น นี่คือสิ่งที่อันตรายมากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปล่อยวาง ให้บุคคลเหล่านั้นจมปักกับสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้หัวใจของเขามอบหมายกับสิ่งถูกสร้างหรือสาเหตุต่างๆที่ไม่ใช่เป็นสาเหตุในหลักการศาสนา อัลลอฮ์จะ นำสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ให้ผูกติดกับผู้ที่ผูกติดหัวใจกับสิ่งเหล่านั้นด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านใครก็ตาม ที่นำหัวใจของเขายึดติดกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด สิ่งเหล่านั้นก็จะ ถูกมอบหมาย ถูกดูแล ถูกช่วยเหลือผู้ที่เคารพอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทนี้ก็เป็นหะดีษรหัสหะดีษของท่านอิหม่ามอัตติรมิซีลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีสายรายงาน ที่รายงานจากท่านอับดุลลาห์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนัรรุกอวัตตะมาอิมวัตติวะละชิรกุน อัครญะฮูอะห์มัดวะอบูดาวูด แท้จริง การปัดเป่าต่างๆที่เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ การปัดเป่าการสะเดาะเคราะห์ต่างๆ ที่เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยวิธีการที่ ไม่ใช่เป็นหลักการศาสนา ไม่ใช่เป็นวิธีการที่เป็นการปัดเป่าด้วยกับอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ด้วยกับวิธีการที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ วัตตะมาอิมและเครื่องรางของขลังต่างๆวัตติวะละ และการทำเสน่ห์หรือการทำให้บุคคลหนึ่งหลงไหลซึ่งกันและกันรักใคร่ซึ่งกันและกันหรือทำให้บุคคลหนึ่งแยกทางออกจากกัน ถือเป็นส่วนหนึ่งจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์หะดีษบทนี้ก็บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดและอบูดาวูดในบันทึกของอิหม่ามอบูดาวูดรหัสหะดีษสามแปดแปดสาม และในบันทึกของ อ่า ของท่านอิหม่ามอันฮากิมและท่านอัซซะฮะบีได้กล่าวว่าสายรายงานนี้เป็นสายรายงานที่ถูกต้องก่อนหน้านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามันตะอัลละกอชัยอันวุกิละอิลัยฮิบันทึกโดยอิหม่ามอัตติรมิซีรหัสหะดีษสองศูนย์เจ็ดสอง และท่านอันอาร์นาอูดได้กล่าวว่าสายรายงานถือเป็นสายรายงานที่อยู่ในสถานะฮัสซันอยู่ในหนังสือญามิอุลอุซูล เล่มที่เจ็ดหน้าที่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่าอัตติวะละ หมายถึงอะไรคือการทำเสน่ห์ คือสิ่งหนึ่ง ที่คนที่ทำไสยศาสตร์หรือหมอดูหรือใครก็แล้วแต่ ที่อะไรเขาเรียกว่า มูชะวิซูน คนที่ทำไสยศาสตร์คนที่ทำคุณไสยต่างๆพวกเขาเหล่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านยัสอูมูนพวกเขาอ้างว่าอันนะฮูยูฮับบิบุลมารอะตะลิซาวจิฮะวะยุซัมมาอันอัตฟุ พวกเขาเนี่ยอ้างว่าอะไร สามารถที่จะทำให้ผู้หญิงนั้นหลงไหลกับสามีของตัวเองได้ เป็นการอะไรทำคุณไสยเป็นการทำไสยศาสตร์ใส่กันเพื่อที่จะให้ บุคคลหนึ่งนั้นหลงไหลหรือแยกออกจากกันแยกทางออกจากกัน รังเกียจซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการงานหนึ่งของนักไสยศาสตร์คนที่เป็นหมอดูคนที่เป็นหมอเดาคนที่เป็นคุณไสยต่างๆพวกเขาเหล่านี้พี่น้องจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่า หะดีษต่างๆที่ผมนั้นได้หยิบยกโองการต่างๆที่หยิบยกลงมาดูความหมายของการอธิบายของท่านเชคท่านเชคได้กล่าวว่าอัตตามีมะ ฮิยามายุอัลลักอะลันอินซานลิดัฟอินอัยนเอานะฮวิฮามินคอรซินเอาอัซมินเอานะฮวิฮิมา ท่านได้กล่าวว่าเครื่องรางของขลัง คืออะไรคือสิ่งหนึ่งที่นำมาแขวนให้กับมนุษย์ เพื่อที่จะปัดเป่าเพื่อที่จะป้องกัน โรคอิจฉาริษยาต่างๆหรือคุณไสยต่างๆหรือไสยศาสตร์ต่างๆไม่ว่าจะ เป็นการทำ ด้วยกับอะไรเปลือกหอย หรือกระดูกสัตว์ หรืออื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นหินก้อนหินบางครั้งพี่น้องผู้ที่มีหมาน ชบาบหรือเยาวชนเนี่ยมักที่จะนำก้อนหินต่างๆที่คิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้คุณและให้โทษศักดิ์สิทธิ์ป้องกันตนเองได้สามารถที่จะป้องกันปืนลูกปืนได้ มีมากมายที่วัยรุ่นมักที่จะไม่รู้ถึงอันตรายที่จะนำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เมื่อ บุคคลหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแขวนในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยหัวใจของเขาก็จะยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นไม่ยึดติดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากถ้าหากว่า บุคคลเหล่านั้นยึดติดกับสาเหตุโดยปราศจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยถือว่าเป็นการตั้งภาคีใหญ่แต่ถ้าหากว่าเป็นสื่อหนึ่ง ที่ไม่ใช่สื่อต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงแต่งตั้ง เขา เชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้คุณและให้โทษแต่ไปยึดกับสิ่งที่อัลลอฮ์มิทรงแต่งตั้งให้เป็นบทบัญญัติสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายเช่นเดียวกันเป็นการตั้งภาคีเล็ก ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ชบาบเนี่ยหรือเยาวชนเนี่ยมักที่จะเจอในการนำ เครื่องรางของขลังต่างๆตะกรุดต่างๆนำก้อนหินนำ กระดูกสัตว์ หรือ กระดูกอะไรอีกอะที่เป็น ที่เป็น ที่เป็นกระดูกปลาอย่างเช่น หรือไม่ก็ นำ ก้อนหินต่างๆที่อยู่ในท้องทะเล หรือรากไม้ต่างๆที่อยู่ในท้องทะเล หรืออะไรอีกอะ เยอะมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การทำตะกรุดการทำเครื่องรางของขลังมากมาย บางคนอาจจะถึงขั้นนำจตุคามมาแขวนก็มีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวะตุซัมมาอันฮารอส อาวินฮิญาบ เครื่องรางของขลังเหล่านี้เนี่ยบางคนอาจจะ คิดว่ามันคือตะกรุด ที่จะมาปกป้อง ที่จะมาป้องกันได้ที่จะมากำบังได้ ฟะมันตะอัลละกะชัยอันมินซาลิกะไออัลละกะฮะมุตะอัลลิกันบิฮากัลบะฮูใครก็ตาม ที่ยึดเครื่องรางของขลังต่างๆหรือสิ่งอื่นสิ่งใด อื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานำหัวใจผูกติดกับสิ่งอื่นไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม นำหัวใจของเขายึดติดกับสิ่งเหล่านั้นซุมมะดาอะลัยฮิรรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลายะติมมะละฮู ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สาปแช่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านใครที่กระทำเช่นนี้เนี่ยเขาจะไม่สมหวังเขาจะไม่ประสบความสำเร็จมาอารอดะมินจันบินค็อยรเอาดัฟอิดดร ในสิ่งที่ตนเองนั้นปรารถนาไม่ว่าจะเป็นอะไร เพื่อที่จะได้มาถึงความดีงามต่างๆคุณต่างๆหรือเพื่อที่จะปกป้อง โรคภัยอันตรายต่างๆวะตะลีกุฮามินัชชิรกิการนำสิ่งเหล่านั้นเครื่องรางของขลังมาแขวนเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งจากการตั้งภาคีเช่นเดียวกันต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เอ่อเก็บความรู้ต่างๆเครื่องรางของขลังพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะเสริมในประเด็นต่างๆผู้ปกครองพยายามระวังพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นักเรียนของเราเด็กของเราลูกของเรา มักที่จะแขวนก้อนหินต่างๆมักที่จะแขวน สิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนาบางคนเนี่ยถึงขั้นไปหาในท้องทะเล ปะการังต่างๆที่สวยงาม ต้นไม้ ที่เป็นรากไม้ที่เป็นเหมือนกับดำๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในอดีตเนี่ยพบเจอมากมายวัยรุ่นเนี่ยมักที่จะนำมาตัดแล้วก็ทำเป็นสร้อยคอต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายมาก เพราะสิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาเราแขวนเนี่ย เราจะยึดกับสิ่งเหล่านี้ ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้คุณและให้โทษสิ่งเหล่านี้อันตรายมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเรามาดูเกร็ดความรู้มีอยู่สามเกร็ดความรู้ด้วยกันอันนะมันอัลละกอตะมีมะตันมุอ์ตะกอดันอันนะฮูอันนะฮาตะดุรุเอาตันฟะบินัฟซิฮากอดอัชรกะชิรกันอักบัรลิอติกอดิฮิอัดดุรวันนัฟอะฟีฆอยริลลาห์ สาระประเด็นที่หนึ่งเกร็ดความรู้ที่หนึ่งนั่นก็คือแท้จริงใครก็ตามที่แขวนเครื่องรางของขลังต่างๆและเชื่อว่าเครื่องรางของขลังเหล่านั้นสามารถที่จะให้คุณและให้โทษ ด้วยกับตัวของมัน เขาได้ตั้งภาคีใหญ่ อันเนื่องมาจากเขาเชื่อว่าสามารถที่จะ ให้คุณและให้โทษได้อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอินอิอ์ตะกอดะอันนะฮะซะบะบุนฟะกัดฟะฮุวะชิรกุนอัศกอรแต่ใครก็ตามที่เชื่อว่าเครื่องรางของขลังเหล่านั้นถือเป็นสาเหตุอย่างหนึ่ง แต่เบื้องหลังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงอะไร ให้คุณและให้โทษ เท่ากับว่าเขานั้นได้ตกอยู่ในการตั้งภาคีเล็กสาระประเด็นที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านลายายูสุตะลีกุตตะมาอิมวะลากานัตมินันกุรอาน ไม่อนุญาตในการแขวน เครื่องรางของขลังต่างๆถึงแม้ว่าเครื่องรางของขลังเหล่านั้นทำมาจากอัลกุรอานก็ตามเอาอัลกุรอานเอาอายะต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอานลิอันนะศอฮาบะตะลัมยัฟอาลูฮุเพราะเนื่องจากอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหล่าบรรดาซอฮาบะห์พวกเขาไม่เคยกระทำมาก่อน ในการใส่ใน ในกระจุกใส่ใน มาผูกมามัดเหมือนกับเครื่องรางของขลังของคนต่างศาสนิกสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการเลียนแบบก็เช่นเดียวกันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในการเลียนแบบวะลิอันนะฮูยะกูนุวะซีละ ลิตะลีกิไกริฮิวะลิอิมติฮานินกุรอาน และอีกหลายสาเหตุพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอาจจะเป็นสื่อ ที่จะนำไปสู่การแขวนอื่นๆอีกมากมาย ชัยฏอนเนี่ยมักที่จะเล่นงานทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนกระทั่ง ไม่เอาและอัลกุรอานไปแขวนสิ่งอื่นไปแขวนเครื่องรางของขลังอื่นไปแขวนก้อนหินดินทรายต่างๆที่คิดว่าสิ่งเหล่านั้นนี่ให้คุณให้โทษ มันเป็นการพัฒนาการอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการตั้งภาคีเนี่ย และเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราอัลกุรอานเนี่ยเอาไปใส่ในตะตะขุดไปใส่ใน กล่องต่างๆเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นการอะไร เป็นการดูหมิ่นดูถูกอัลกุรอาน เพราะอัลกุรอานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัฟลายะตะดับบะรูนันกุรอาน อัลลอฮ์ทรงประทานอัลกุรอานมาเนี่ย เป้าหมายหลักเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้น ไตร่ตรองได้ศึกษาอัลกุรอานได้ท่องจำอัลกุรอานได้ศึกษาได้อ่านอัลกุรอาน ได้ใคร่ครวญอัลกุรอานไม่ใช่เพื่อที่จะเป็นการแขวนคนในอดีตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแขวนเหมือนกันแขวนเพื่อที่จะอะไรให้ลูกๆนั้นได้ท่องจำอัลกุรอานได้ท่องจำดูอาบทดูอาต่างๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอน ประการที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านยะดะคุลูฟีซาลิกะตะลีก คิรกะเอานะฮวิฮาฟิสซัยยาเราะห์เอาวัตอินมุศฮัฟฟีฮาลิดัฟอินไอน บางคนเนี่ย อาจจะนำอะไร นำผ้าต่างๆเอาไปแขวน แล้วเขียนโองการต่างๆเอาไปแขวนในรถหรืออื่นๆอีกมากมาย หรือนำอัลกุรอานไปตั้งในรถพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพื่อจุดประสงค์อะไรเพื่อที่จะไม่ให้คนอิจฉาริษยา อัลกุรอานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป้าหมายหลักนั่นก็คือเพื่อที่จะท่องจำเพื่อที่จะอ่านไม่ใช่เพื่อที่จะเอาไปวางตรงนู้นตรงนี้ อัลกุรอาน มีประโยชน์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นยารักษาโรคแต่ถ้าหากว่าเราใช้ผิดวิธี มันก็ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้เนี่ยอัลกุรอานไม่ใช่นำไปแขวนที่ ฝาผนังโองค์การต่างๆนำไปแขวนที่ฝาผนังแต่ถ้าหากว่าเรานำดูอาบทดูอาและใส่ในกระดาษ เพื่อที่จะเป็นการทบทวนเมื่อเมื่อเวลาเราอ่านอัลกุรอานเมื่อเวลาเราอ่าอะไร ลืม โองค์การหนึ่งหรือซูเราะห์หนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเปิดเอาไปตั้งไว้ได้ในใน ในรถเพื่อที่จะเป็นการทบทวนแต่ถ้าหากว่าเอาไปตั้งเฉยๆไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรเลยเพื่อที่จะเป็นสิริมงคล อัลกุรอานมีความสิริมงคลในตัวของมันแต่ด้วยกับวิธีการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะต้องระมัดระวัง ถ้าหากว่าเป็นการทำดูอาเพื่อที่จะเตือนในช่วงเวลาเราขี่ยานพาหนะเดินทางอย่างนี้เป็นต้นไม่เป็นไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพื่อที่จะ เป็นการอ่านเมื่อเวลาเราไม่ได้ท่องดูอาต่างๆเนี่ยเอาไปแขวนเพื่อที่จะเป็นการทบทวนไม่เป็นไรอัลกุรอานเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเป็นการทบทวนเอาไปตั้งในใน ใน ในรถอย่างนี้เป็นต้นไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าหากว่าไปตั้งเฉยๆไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรเลยก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเช่นเดียวกันต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในบทเรียนที่สิบเก้านั่นก็คือตะฮรีมูอิตยานินกุฮานวันมุนัจญิมีนวันอัรรอฟีน ในบทเรียนต่อมานั่นก็คือบทเรียนที่สิบเก้าห้ามในการไปหาหมอดูการไปหานักไสยศาสตร์นักโหราศาสตร์ต่างๆเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีมาไม่ว่าจะเป็นนักไสยศาสตร์ก็เช่นเดียวกัน เป็นสิ่งที่ต้องห้ามอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงถึงอันตรายของการไปหาหมอดูและฮุกกลมต่างๆและบทบัญญัติต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์